อันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอเก่านะที่เราทำส้มลอยแก้วนะคะ ส้มตัวนี้ก็สามารถที่จะไปวางหน้าเค้กหน้านิ่มได้นะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกส้มเสร็จแล้วแยกเป็นกลีบๆนะคะ ให้เราเตรียมน้ำร้อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราใส่ตัวเบกกิ้งโซดาเข้าไปนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราต้มส้มเสร็จนะคะ เราก็ตัวกลีบส้มเสร็จนะจะได้ลอกไอ้ตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวเยื่อของมันออกได้ง่ายนะทุกคน พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวกลีบส้มนะคะ ที่เราได้เตรียมเอาไว้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราไปเตรียมน้ำเย็นเอาไว้นะคะ เวลาต้มเสร็จนะคะ ก็ให้เราเอาส้มนะคะ แช่น้ำเย็นเลยจ้า พอเราแช่น้ำเย็นนะคะ พอหายร้อนแล้วนะคะ เราก็มาแกะไอ้ตัวเปลือกตรงกลีบนะคะ ออกอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็เมล็ดให้เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปทำน้ำเชื่อมต่อเลยจ้ารสชาติหวานแค่ไหนนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆปรุงรสเลยนะคะ ก็เอาส้มไปแช่น้ำเชื่อมนะ แค่นี้ค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย